สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 155 นะคะ วันนี้มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลากหลายหลวงพ่อหลากหลายรายการเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจเหมือนเดิมกันเลยนะ รายการที่1นะคะ เริ่มที่พระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ200 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ200 บาทนะคะ รายการที่1เนื้อผิวพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะ องค์ละ200 บาทนะ องค์ละ200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ เป็นวัดเกตนะคะ เป็นวัดเกตนะคะ อันนี้เป็น9ชั้นนะคะ เป็นพิมพ์9ชั้นนะคะ รายการนี้นะคะ200 บาทนะ ต่อไปรายการที่4นะคะ เป็นพระคุณแผนอุ้มนางนะ เป็นพระคุณแผนอุ้มนางแบบนี้นะคะ องค์นี้200 บาทนะคะ องค์นี้200 บาทนะคะ พระคุณแผนนะคะ รายการที่4ต่อไปรายการที่5นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่5องค์ละ200 บาทนะคะ องค์ละ200 บาทนะคะ รายการที่5รายการที่6นะคะ เป็นสมเด็จปกโพนะคะ เป็นพระปกโพนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีนะคะ บีบน้ำมวยผมแบบนี้นะคะ200 บาทนะคะ รายการที่6นะ รายการที่6นะคะ องค์ละ200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะ องค์นี้ก็200บาทเหมือนกันนะคะ วันนี้เปิดแบ่งปันราคาเบาๆยามเย็นนะพี่นะ200บาทนะคะ รายการนี้นะคะ ด้านหลังเหมือนเป็นตาสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็มีมวลสารขึ้นมาแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่7นะคะ ต่อไปเป็นองค์ที่8นะคะ องค์ที่8นะคะ องค์ละ200บาทนะ อันนี้เป็นองค์ที่8นะคะ องค์ละ200บาทนะคะ ต่อไปเป็นองค์ที่9นะคะ อันนี้เป็นตลับปิดแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่9นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะพี่นะ นี่นะคะ เนื้อผิวพระเป็นแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้ก็200บาทนะคะ รายการนี้ก็เปิดแบ่งปันที่200บาทนะคะ รายการที่9ต่อไปรายการที่10นะคะ200บาทเหมือนกัน หลวงปู่บุตรดานะคะ หลวงปู่บุตรดานะคะ วัดบุตรดานะคะ รวยให้เข็ดเลย จังหวัดสิงห์บุรีนะ200บาท รายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ รายการที่11นะคะ เป็นพระพุทธรูปแบบนี้นะคะ เป็นพระพุทธรูปแบบนี้นะคะ ไม่ทราบที่นะ องค์นี้200บาทนะคะ รายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะ รายการที่12นะคะ เป็นหลวงพ่อสุดไหมคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการนี้รายการที่12นะคะ เปิดแบ่งปันวันนี้นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ200บาทนะ <coughs> รายการที่13นะคะ เป็นพระฤาษีนะคะ องค์นี้นะคะ200บาทนะคะ เป็นพระฤาษีแบบนี้นะคะ องค์ละ200บาทนะคะกรอบเก่าๆเดิมๆนะคะ เนื้อผิวเดิมๆเลยนะคะ น้องไม่ทราบที่นะ องค์นี้นะคะ200บาทรายการที่13นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่14เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์ละ200บาทเหมือนกันนะ องค์ละ200บาทเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวสำหรับ EP นี้นะคะ น้องจะจัดหยิบขึ้นมารายการละ200บาททุกรายการเลยนะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้นะคะ รายการที่15นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ200บาททุกรายการเลยนะคะ รายการที่15นะ รายการที่16นะคะ พระสมเด็จ200บาท รายการที่17นะคะ พระคุณแผน รายการที่18นะคะ วัดดอนขนาดจังหวัด นครปฐมหลวงพ่อบุญมีนะคะ เหรียญละ200บาทนะคะ รายการที่19นะคะ หลวงพ่อทบ หลวงพ่อทบนะคะ อันนี้ออกวัดช้างเผือกนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์เหมือนกันนะ เหรียญละ200บาทนะคะ รายการที่20นะคะ พระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวเก่าๆแตกลายงาสวยๆนะคะ รายการที่20นะ รายการที่21นะคะ รายการที่ 22 องค์ละ 200 บาทนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดรายการน้องได้เลยนะ รายการที่ 23 เป็นพระอาจารย์มั่นนะคะ เหรียญทองแดงผิวไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 24 เป็นเหรียญหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะคะ เนื้อผิวทองแดงสวยๆนะคะ ทรัพย์ทวีคูณวัดคลองคูณนะคะ อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะคะ องค์นี้ 200 บาทนะคะ รายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นตะกรุดแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันนะ แต่เปิดแบ่งปันราคาเบาๆที่ 200 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการที่ 26 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นหนังสือแบบนี้นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ รายการนี้ 200 บาทนะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ทรงระฆังแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญ สิริมงคลนะคะ จังหวัดลำปางนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะ เหรียญละ 200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ เป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 นะ เป็นพระ ศิวลีนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ เนื้อเก่าๆ เนื้อกุแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อเก่าเนื้อกุแบบนี้นะคะ ผิวแห้งๆ สวยๆนะคะ ดูความสวยขององค์พระใกล้ๆกันเลยนะคะ รายการนี้ 200 บาทนะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระลีลานะคะ รายการที่ 29 เป็นพระลีลาแบบนี้นะคะ รายการละ 200 บาทนะคะ รายการละ 200 บาทนะคะ พระลีลานะ ต่อไปเป็นรายการที่ 30 นะคะ องค์ละ 200 บาท พระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์ละ 200 บาทนะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ เหรียญนี้นะคะ เปิดแบ่งปัน 200 บาทนะ เหรียญนี้น้องเปิดแบ่งปันราคาเบาๆที่ 200 บาทนะคะ รายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ วัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะคะ รายการนี้ 200 บาทนะคะ รายการนี้ 200 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะคะ เป็นพระพุทธซ้อนนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าที่ระลึกสร้างวิทยาลัยสงฆ์จังหวัดพิจิตรนะคะ นี่นะคะ พิมพ์หน้าหลวงพ่อกับพระพุทธชินราชสวยๆ เอ้ย หลวงพ่อเพชรสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 33 นะคะ 200 บาทนะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งนะคะ องค์ละ 200 บาทนะคะ ราคาเบาๆเลยนะคะ เปิดราคาเบาๆเลยนะพี่นะ พระกิ่งสวยๆนะคะ นี่พระกิ่งสวยๆแบบนี้นะคะ รายการที่ 34 นะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นหลวงพ่อใหญ่นะคะ เป็นหลวงพ่อใหญ่นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เนื้อผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 35 นะคะ รายการละ 200 บาททุกรายการเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้หลวงพ่ออะไรน้องไม่มั่นใจนะพี่นะ ก็ลองดูลองชมกันนะคะ นี่นะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ สวยๆนะ เนื้อผิวสวยๆเลยนะ 200 บาทนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังเนี่ยเป็นรอยแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นรอยค่ะแบบนี้นะคะพี่นะ มีรอย2เส้นแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 37 นะคะ 200 บาทนะพี่นะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ นั่งบนดอกบัวนะคะ รอบแบบนี้เลยนะคะ เนื้ออัปปาก้าสวยๆเลยนะคะ นั่งบนดอกบัวรอบนะหลวงปู่ทวดนะคะ รายการนี้ 200 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 38 นะคะ นี่อันนี้เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะคะ หลวงพ่อกลวยนะคะ 200 บาทเหมือนกันนะคะนาคปกหลวงพ่อ พระปกโพหลวงพ่อกลวยนะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ อันนี้จะไม่มีเนื้อมวลสารนะคะ เป็นเนื้อผิวพระแบบนี้เลย องค์ละ 200 บาทนะคะ พร้อมส่งทุกรายการนะคะ ราคาพร้อมส่งเลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นพระอันนี้ไม่ทราบนะ เป็นพระพุทธรูปนั่งบนแบบเหมือนคล้ายๆดอกบัวแบบนี้นะคะ ใต้ฐานจะมีความอุ้มๆแบบนี้นะพี่นะ นะคะ แปลกๆตาดีนะ พระพุทธรูปแบบนี้นะคะ เปิดแบ่งปันราคาเบาๆที่ 200 บาทนะคะ รายการที่ 40 นะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เหรียญนี้เปิดแบ่งปันนะคะ 200 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันที่ 200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นหลวงพ่อแก้วนะคะ วัดสวนสนพัฒนาเขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ เหรียญนี้ 200 บาทนะคะ เหรียญนี้เปิดแบ่งปันที่ 200 บาทนะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นหลวงปู่สวงนะคะ เป็นหลวงปู่สวงนะคะ รุ่นเทวดาเดินดินนะคะ <coughs> วัดไผ่พัฒนานะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ หลวงปู่สวงนะพี่นะ เทวดาเดินดินนะคะ รายการที่ 43 เหรียญละ 200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ รวยคูณรวยนะคะ รุ่นรวยคูณรวยนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่นะคะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ เหรียญสวยๆเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะ องค์ละ 200 บาทนะคะ องค์ละ 200 บาทนะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนเหรียญหล่อนะ เป็นเหรียญหล่อพร้อมห่วงแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ 200 บาทนะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นพระสังฆจายนะคะ เป็นพระสังฆจายนะคะ หล่อเหมือนหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ มีรอยตัดด้วยนะ มีรอยตัดรอยตะไบด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ พระสังฆจายนะ น้องไม่ทราบที่นะคะ เปิดแบ่งปันที่ 200 บาทนะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 47 นะคะ ดูเป็นพระสมเด็จกันนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้นะคะ มีมวลสารขึ้นมาด้วยนะคะ รายการนี้นะ เปิดแบ่งปันที่ 200 บาทเหมือนกันนะคะ 200 บาททุกรายการเลยนะคะ อันนี้เป็นองค์ที่ 47 นะคะ องค์ที่ 48 นะคะ เป็นพระพุทธรูปนั่งไก่นะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ น่าจะเป็นของหลวงพ่อเมียนไหมคะ อันนี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ 200 บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่ 200 บาทนะคะ รายการที่ 49 นะคะ เอ้ย 48 รายการที่ 48 นะ องค์นี้นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ วันนี้มาเปิดเบาๆที่ 200 บาทนะคะ เป็นเสือนะคะ เป็นรูปเสือแบบนี้นะคะ รายการที่ 49 นะคะ 200 บาทนะ ต่อไปรายการที่ 50 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 50 นะ องค์ละ องค์ละ 200 บาททุกรายการวันนี้นะคะ ทุกรายการจริงๆเลยนะ 200 บาทนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดกับน้องได้เลยนะคะ วันนี้ก็มี 50 รายการนะคะ ลองเลือกดูเลือกชมได้เลยนะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะ สวัสดีค่ะ